วันนี้ได้มา ร่วมงาน บำเพ็ญกุศล เนื่องใน บำเพ็ญกุศลเพื่อปรารภการตายของ คุณน้าแถมศิลป์ เอี่ยมรัศมี มีศักดิ์เป็นน้าอาตมาเนาะ เป็นน้า ถือว่าเป็นน้าเขย แต่น้าติกเนี่ยนะอาตมาไม่เรียกน้าติกนะ เรียกกติกเฉย ประมาณว่า อายุน้อยกว่า แต่โดยศักดิ์แล้วต้องเรียกน้า แต่คนอื่นเรียกน้าหมดนะฮะ น้าเตยน้าตาลอะไรเรียกหมดน้าตุ่มเรียกหมด พอกติกเรียกกติก ก็ เท่าที่ได้คุยกันมา คุยกับ คุณแม่ของน้าแถม มีความเหมือนอาตมาอยู่อย่างหนึ่งคือ เป็นตัวแถมในครอบครัว น้าแถมเนี่ย มาตอนที่พ่อทำหมันแล้วเหมือนกันเลยใช่ไหม อาตมาก็มาตอนพ่อทำหมันแล้ว ดีว่า มีความเชื่อใจกันนะไม่งั้น ถ้าเป็นยุคนี้นี่น่าจะทะเลาะกันใช่ไหม คิดดูว่าฝ่ายชายทำหมันแล้วฝ่ายหญิงท้องเลยนะ แต่นี่เขาอยู่กันทุกวันอยู่ด้วยกันทุกวัน แต่ของแม่นี่สิ แม่น้าแถมเนี่ย พ่อไปบวชใช่ไหมครับ โอ้โหต้องเชื่อใจกันอย่างยิ่งเลยนะ นี่เป็น บรรยากาศของคนเก่าๆนะฮะมีความเชื่อใจกันไม่คิดว่าจะมีการนอกใจ โยมพ่อโยมแม่เนี่ย เชื่อเลยว่าไม่ได้นอกใจกันอย่างโยมพ่อโยมแม่ของน้าแถมก็น่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็ชีวิตของคนปกติ ก็จะมี เกิดมาแล้วก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตาย ความจริงก็คือสุดท้ายก็ตาย ระหว่างก่อนจะตาย จริงๆก็มีแก่และมีเจ็บ แต่ความแก่ของน้าแถมเนี่ยยังไม่ทันถึงความหง่อมจริงๆก็มีแก่อยู่แล้ว แต่ความเด่นของน้าแถมคือความเจ็บ ความเจ็บเนี่ยได้สอบถามกับน้าติกต้องเรียกน้าติกนะฮะพยายามเรียกให้ติดปาก เมื่อกี้สอบถามแล้ว ก่อนตายเนี่ยน้าแถมเคยฝึกอะไรบ้างไหม เคยฝึก ด้วยตัวเอง เคยฝึกด้วยตัวเอง นั่งสมาธิเอง แล้วก็มาเล่าให้น้าติกฟังว่า มันเหมือนตัวมันหายไป แต่เขากลัวจะบรรลุมรรคผลนะ หยุดนะฮะ หยุดแล้วก็ไปขี่จักรยาน กลายเป็นรูปติดหน้าศพเลยนะขี่จักรยานต่อ เขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะไป ยังอยากอยู่กับโลก อันนี้ก็เป็นไปตามความสมัครใจ มรรคผลเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ว่า คน จะต้องภาวนาเพื่อบรรลุมรรคผลกันทุกคน คนที่ภาวนาพอให้เป็น เครื่องอยู่ ก็ภาวนาพอให้ อยู่เป็นสุขในปัจจุบันแล้วก็พอเป็นพื้นฐาน เพื่อให้ไปสู่สุคติเท่านั้นเอง ส่วนคนที่จะบรรลุมรรคผลเนี่ย ก็ต้องเบื่อ โลก เห็นทุกข์เห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิด จะมีความรู้สึกอยู่ว่าเกิดทีไรเป็นทุกข์ทุกที หรือว่าชาตินี้เป็นทุกข์มากไม่อยากจะเกิดเวียนว่ายอย่างนี้เพื่อเป็นทุกข์แบบนี้ เห็นทุกข์ในชีวิต นี่แสดงว่า ชีวิตของน้าแถมเนี่ย คงไม่ได้ทุกข์เท่าไหร่ น้าติกบอกว่า ตอน ป่วยเนี่ยเป็นมะเร็ง ที่สมอง แล้วมาถึงที่ก้านสมอง กว่าจะรู้ก็คือเห็นภาพซ้อนแล้ว เห็นภาพซ้อนอาการหนักขึ้นก็คือเสียงก้อง มองในแง่ของการมีชีวิตอยู่ต่อ ก็แสดงว่าตอนนี้ ความสุขในการที่จะเห็นโลกสวยงามหายไป ความสุขที่จะฟังอะไรไพเราะหายไป ถ้าคนทำใจไม่ได้ก็จะเป็นทุกข์มากแล้วก็รู้สึกดิ้นรน อาจจะนึกน้อยใจตัวเองว่าทำไม จึงเกิดกับเรา แต่มาชอบที่ว่า น้าติกเล่ามาว่า ไปบอกกับน้าแถมว่า ให้ภาวนาไปเลยถือว่าเป็นการ ปลีกวิเวกเฉพาะตัว คนเราเวลาอยากจะไปภาวนาเนี่ยก็จะไปหาในที่ที่สงบ ในที่ที่ ไม่มีความรบกวนทางด้านสายตาไม่มีความรบกวนทางด้านเสียง ตอนนี้เป็นโอกาสแล้ว เป็นโอกาสแล้วลืมตามาก็เห็นภาพซ้อน จะฟังอะไรก็ไม่มีเสียงก้องคือเสียงมันซ้อนเสียงเอ็กโค ก็ดูจิตไปเลย ภาวนาแบบดูจิตไปเลยหรือว่า บริกรรมในใจคำบริกรรมในใจคงไม่ซ้อนนะ <laughs> เสียงในใจคงไม่ซ้อนเพราะมันเป็นนามธรรม ไอ้ตัวซ้อนคือตัวรูปธรรมเสียงเป็นรูปธรรมนะเสียงเป็นรูปธรรมแสงเป็นรูปธรรม เข้ามากระทบหูเข้ามากระทบตาเนี่ย ด้วยความที่สมองถูกรบกวนแล้วก็เห็นเป็นภาพซ้อนบ้างเสียงซ้อนบ้างเสียงซ้อนกลายเป็นเสียงก้อง ก็ไม่ไปใส่ใจกับการดูการฟัง อันนี้เป็นเรียกว่า ได้คำแนะนำที่ดีนะ เชื่อว่านะตอนที่เขาทำได้ดีจนแบบเหมือนว่าตัวตนจะหายไปเนี่ย แล้วติกบอกว่าทำต่อ <laughs> ทำให้สำเร็จไปเลยคือหนุนนะหนุน ไม่ได้หวงว่าจะ กลัวว่าจะบวชอะไรนะคงไม่หวงนะ แต่ในไหนว่าเขาก็ไม่อยากจะไป แต่พอถึงเวลาที่จะต้องทำจริงๆเนี่ย ถ้าเคยทำแล้วจะทำได้ง่าย เคยทำได้จนถึงว่าเห็นแล้วว่ากายไม่ใช่เราเนี่ยนะเห็นว่ากายไม่ใช่เราเดี๋ยวพอตอนป่วยนะ มันจะแสดงความจริงเลยว่ามันไม่ใช่เราชัดเจน แล้วถ้ายอมตามที่นติกแนะนำเนี่ยเรียกว่าถ้าเชื่อภรรยาได้ดีทุกคน <laughs> ประมาณว่า ยังนึกชื่นชมว่าที่แนะนำน่ะถูกนะ ให้คิดซะว่ามันเป็นโอกาส ในวิกฤตเนี่ยนะในความเจ็บป่วยเนี่ยนะ มันจะนำพาไปสู่ถึงวาระสุดท้ายคือตายอยู่แล้ว แต่ว่ายอมรับได้ไหม ถ้ายอมรับได้ก็ภาวนาได้ ถ้ายอมรับไม่ได้ก็ดิ้นรนเป็นทุกข์และเป็นทุกข์มากเพราะว่าบังคับไม่ได้ ร่างกายนี้มันจะแสดงความเสื่อมไปเรื่อยๆตามปกติของมัน ถ้ายอมรับไม่ได้ก็จะ มันก็เสื่อมอยู่ดี ความเป็นไปของร่างกายก็เสื่อมอยู่ดีแล้วมันก็บังคับไม่ได้ยอมรับไม่ได้นะคนที่ตายไปไม่ดีก็คือว่าดิ้นรน ดิ้นรนเป็นทุกข์ ใจยอมรับไม่ได้เป็น ก็เรียกว่ามีโทสะเกิดขึ้นในใจโทสะเกิดขึ้นมาก็จะ ไปอบาย จิตมันเศร้าหมอง <coughs> จิตมันเศร้าหมอง ก็ไปอบาย แต่ถ้ายอมรับได้ แม้จะป่วยหนักนะแม้จะป่วยหนัก ตามองภาพซ้อนเสียงฟังและกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่จิตเนี่ยไม่ก้องจิตมันจะมีตัวรู้ขึ้นมา ถ้าเคยทำได้นะพอฟังงี้ก็สบายใจ ฟังนติกเล่ามาเนี่ย เวลาจวนตัวนะจะมีเหมือนว่า เหตุการณ์จวนตัวมันจะกระตุ้นให้เกิดตัวรู้นี้ขึ้นมาถ้าเคยทำคนที่เคยภาวนามานะเวลาเกิดเหตุการณ์เช่นอุบัติเหตุหรือ มีสิ่งที่ทำให้ตกใจ ก็จะเกิดตัวรู้ขึ้นมา ครูบาอาจารย์อาตมาหลวงพ่อประโมทเนี่ยก็คือ ไฟไหม้แล้วตอนเป็นเด็กนะฮะ มีไฟไหม้ ตกใจ เล่นลูกหินอยู่ก็คว้าลูกหิน วิ่งกลับไปที่บ้านเพื่อจะไปบอกทางบ้านว่าไฟไหม้ วิ่งก้าวที่หนึ่งตกใจก้าวที่สองตกใจก้าวที่สามตัวรู้เกิดขึ้นมาเลย พระอีกรูปหนึ่งเนี่ย ไปตอนเป็นฆราวาสไปงานลอยกระทง ไปยืนดูงานนะ ไม่รู้ว่าข้างหลังเนี่ยเขาเตรียมจุดพลุ เขาก็จุดปุ้งขึ้นมาเนี่ยตกใจพอตกใจเนี่ยตัวรู้เกิดขึ้นมาเลย เห็นว่าตกใจ เนี่ยมันจะมาตอนโจรตัวแบบนี้ตอนที่ไม่ได้ตั้งท่า หรือตอนที่มีอุบัติเหตุ อย่างอาตมานะอาตมานั่งรถ ตอนก่อนบวชนะฮะ ก่อนบวชเนี่ย มีไปต่างจังหวัดกับเพื่อน ก็ให้เพื่อนคนที่ขับรถเก่งๆขับจากกรุงเทพ มาพัทยา ประชุมกันในกลุ่มทำงาน ว่าจะเตรียมงานอย่างไรต่อไป ใน การภาคการศึกษาข้างหน้าประมาณนี้เป็นกลุ่มที่ ชอบทำกิจกรรม ยืมรถของเพื่อน และไอ้คนขับเนี่ย ไม่ใช่เจ้าของแต่เป็นคนขับที่เก่งมีความชำนาญ พอไปถึงพัทยาแล้วอยู่ตรงนั้น ก็ขับรถไปมา ที่หาดจอมเทียน ไอ้คนที่เป็นเจ้าของรถเนี่ย เกิดอยากจะขับบ้าง เพื่อนก็เกรงใจก็ให้ขับเห็นว่าทางมันโล่งๆก็น่าจะพอได้ ปรากฏว่าไอ้นี่ มันขับไม่เป็นจริงๆถึงทางโค้งเนี่ยไม่เหยียบเบรก มันก็เลยแหกโค้ง แหกโค้งก็รถพลิก ก็เรียกว่ารถ คนไทยเรียกว่ารถคว่ำแต่จริงๆคือรถหงาย เหตุการณ์กระชั้นเข้ามาตอนนั้นทำให้ เกิดสติขึ้นมา เห็นภาพตัวเองเนี่ยกำลังเอียงตัวเป็นช็อตๆเลยนะ มันจะมีอันตรายหัวจะกระแทกจะก้มหัวอะไรนะเห็นเป็นช็อตๆๆเลย ตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มฝึกภาวนา แต่มัน มีความรู้สึกตัวขึ้นมามีสติว่องไวขึ้นมา ก็น่าจะมาจากว่า เคยภาวนาในชาติก่อน <laughs> ประมาณนี้นะ ก็เลยมาต่อยอดเอาในชาตินี้ได้ อย่างกรณีของน้าแถม ความจวนตัวที่ว่า ความเจ็บไข้มันบีบคั้นเข้ามาขนาดนี้ ถ้าคนไม่เคยภาวนา ก็ทำยาก หรือถ้าเคยภาวนาแล้วแต่ไม่มีคนแนะนำ บางทีก็ มัวแต่กังวล กับความทุกข์ทางกายของตัวเอง หรือมัวแต่กังวลที่ว่าเราจะตายแล้วเราจะไปไหนประมาณนี้ ความกังวลอย่างเงี้ยไม่ดี แต่ถ้า ทำตามที่น้าติกแนะนำภาวนาไปเลยไม่ต้องไปสนใจ เหตุการณ์มันเอื้ออำนวยแล้วในวิกฤตเป็นโอกาสอย่างนี้ มองในแง่วิกฤตคือว่าเราจะตายแล้วจะเป็นกังวลหรือว่าไม่ชอบใจสภาวะที่เกิดขึ้นกับร่างกาย อย่างนี้เกิดโทสะ แต่ถ้าเห็นว่าเป็นโอกาส ในเมื่อดูแล้ว มันเป็นภาพซ้อนก็อย่าไปดูมันไม่ต้องสนใจ จะฟังธรรมะก็ไม่ต้องสนใจแล้วฟังแล้วฟังไม่รู้เรื่องเพราะเสียงมันก้อง ภาวนาไปเลย อันนี้ก็เรียกว่ามีคนเตือนสติก่อนตาย มีพระสมัยพุทธกาลก็มีอย่างนี้ ภาวนาในป่า ภาวนาในป่า ก็มีเสือ ภาวนาไปเสือมากิน เสือกัดนะ กินพระ พระท่านก็ร้องโวยวาย พระที่อื่นก็ได้ยินหมายถึงว่ากุฏิอื่นๆก็ได้ยินก็มาดูก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยแล้วเพราะว่า เสือมันกัดเข้าไปครึ่งตัวแล้ว ครึ่งตัวก็คือจากขามานะ ถ้ากัดจากหัวเนี่ยคงไม่ร้องแล้ว กัดจากขาไป ยังร้องอยู่นะ พระท่านก็ไม่กล้าช่วยเพราะว่า ก็กลัวเสือมันทิ้งเหยื่ออันนั้นมาเอาเราด้วย ไม่กล้าช่วยทำได้อย่างเดียวคือ บอกเตือน บอกเตือนให้ทำกรรมฐานเลย ให้ท่านเจริญกรรมฐานเลยถึงเวลาจวนตัวแล้วท่านจะร้องไป ไม่มีประโยชน์แล้ว พอบอกเตือนว่าให้ทำกรรมฐานนะครับพระท่านได้สติขึ้นมาไม่ร้องเลย ปล่อยให้เสือมันกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆกินไปก็เห็นว่ากายนี่ไม่ใช่เรา กินไปกินไปบรรลุมรรคผลไปเรื่อยๆมา เป็นพระอรหันต์ก่อนที่จะตาย เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ปากเสือ ก็คือ ต้องเคยภาวนามาก่อน พอเตือนสติแล้วจึงทำต่อ ประมาณนี้นะ ในกรณีของน้าแถมก็ ถ้าเชื่อภรรยานะ น่าจะได้ดี เชื่อว่าน่าเป็นเสียงสวรรค์เลยนะตอนนั้นนะ ตอนเตือนสติตรงนี้สำคัญนะ คนที่ ไปเยี่ยมไข้ สำคัญมาก ต้องไปช่วยเตือนสติ ไม่ใช่ไป ร้องห่มร้องไห้อะไรอาวรณ์ อย่าเพิ่งจากติกไปนะอย่างนี้เสร็จเลย ถ้าไปคร่ำครวญกันนะ เจ้าตัวจะรู้สึกเศร้าสร้อย เศร้าใจโศกเศร้าเสียดาย บางทีก็เป็นห่วงกังวลกับครอบครัวเลยอันนี้ ดีมากนะขอชม เป็นคู่ชีวิตที่ดีพอถึงคราวคับขันเนี่ยเตือนสติกันได้ บอกให้ใช้ วิกฤตคราวนี้วิกฤตของชีวิตคราวนี้เป็นโอกาสในการภาวนา และเชื่อว่าทำได้ เชื่อว่าทำได้ เป็นการเตือนพวกเราเองด้วยนะ พวกเราก็ ปลายทางของชีวิตเนี่ยเหมือนกันทุกคน เกิดมาแล้วเนี่ยจะต้อง มีตายทุกคน จะมีความหง่อมคือเป็นแก่หง่อมไหม อาจจะไม่ถึงหง่อมเหมือนอย่างที่ น้าแถมเนี่ยยังไม่ทันหง่อม แต่แก่ ต้องแก่แล้วนะ แต่เจ็บไหมเจ็บ แต่บางคนอาจจะไม่เจ็บขนาดนี้ พอมันไม่เจ็บก็เลยคิดว่ายังมีเวลาอีกนาน ความแก่ความเจ็บและความตายคงยังไม่ถึงวาระของเราตรงนี้ก็ชะล่าใจ แต่ให้ดูว่า ก่อนจะรู้ว่าเป็นมะเร็ง น้าแถมก็รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรง มีอาการภาพซ้อนขึ้นมาจึงไปรู้ว่าเนี่ยแหละพอตรวจแล้วก็จึงรู้ว่าเป็นมะเร็งแล้วก็ รักษาไม่ได้แล้ว ของเราก็เช่นเดียวกันเหมือนตอนนี้นะ อาการยังดีอยู่ อย่าคิดว่าไม่มีโรคนะ และที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ย คนที่ปฏิญาณตนหรือคนที่รับรองตัวเองว่าไม่มีโรคทางกายเนี่ย1 ปีมีนะ คนที่รับรองว่าตัวเองไม่มีโรคทางกาย2 ปีก็มี แต่หายากเหมือนกันนะยุคนี้นะ3 ปี4 ปีพระพุทธเจ้าตรัสถึงว่าไล่ไปเลยถึง100 ปี คนที่รับรองว่าตัวเองไม่เคยป่วยเลย100 ปีก็มี ป่วยทางกายนะ แต่คนที่จะรับรองตัวเองว่าไม่ป่วยทางใจเลย แม้เพียงชั่วขณะ หายาก มีเพียงพระอรหันต์เท่านั้น ที่จะรับรองตัวเองได้ว่าไม่มีความเจ็บป่วยทางใจเลยแม้แต่ขณะเดียว นั้น แม้ว่าตอนนี้ยังไม่ป่วยทางกายนะแต่ให้เตือนตัวเองว่ายังมีงานใหญ่คือเรายังป่วยทางใจอยู่ ยังมีกิเลสอยู่ในใจของเรา เป็นงานของเราที่ควรจะเร่งทำซะก่อน ถ้ามาทำตอนป่วยทางกายเนี่ยจะทำยากเพราะว่ามันถูกทุกข์บีบคั้นทำยาก แล้วก็ควรจะฝึกไว้ก่อนพอมีเหตุการณ์คับขันขึ้นมามันจะทำได้ เหมือนพระที่อยู่ในปากเสือแล้วเนี่ยนะถ้าไม่เคยภาวนาเลยนะไปเตือน บางทีก็จะโกรธคนเตือนนะ แล้วก็แกไม่มาอยู่ในปากเสือแกก็ เตือนได้นะสิอะไรเงี้ยไปโกรธก็อีกทำไมไม่ช่วยฉันใช่ไหม มันก็กลายเป็นว่าไม่ได้ภาวนาเพราะไม่เคยทำ แต่ถ้าเคยทำแล้วก็จะมีสติขึ้นมา อย่างนี้นะอย่างน้าแถมเนี่ยเคยทำได้แล้วเนี่ยแม้ไม่ได้ทำกับเป็นรูปแบบแบบให้คนอื่นก็เห็นนะแต่มันเคยทำแล้ว เคยทำแล้วก็ทำได้ โดยเฉพาะตอนที่คับขันแล้วก็อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวบนเตียงผู้ป่วยเนี่ย และถูกเตือนแล้ว ก็จะรู้สึกตัวมีสติขึ้นมาแล้วทำต่อ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าถ้าไม่ทำแล้วนะไม่มีใครเป็นที่พึ่งแล้ว มีแต่การปฏิบัติของตัวเองที่เป็นที่พึ่ง และถ้ามีสติถึงขนาดว่าการปฏิบัติแบบเนี้ย มีมาจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยก็จะทำให้มีที่พึ่งทางใจเข้าไปด้วย ใจก็จะ มีที่พึ่ง มีที่พึ่งแล้วเนี่ยใจจะไม่หวั่นไหว ถ้าตายไปด้วยใจที่แบบนี้นะก็ไปสุคติ ถ้าตายไปตอนที่ใจแบบเดิมเลยที่บอกว่าเห็นกายไม่ใช่เราเลยเนี่ย อันนี้อย่างน้อยๆเป็นพระพรหม ถึงเป็นพระพรหมได้เลย คือมีสมาธิ มองมีตัวรู้ขึ้นมาว่ากายนี้ไม่ใช่เรา เหลืองานเดียวคือจิตเนี่ยยังเป็นเราอยู่แล้วก็ไปภาวนาต่อบนสวรรค์ นี่นะ ก็ถือว่า ให้เหตุการณ์ของน้าแถมเนี่ยนะที่เราคุ้นเคยกันอยู่เนี่ย เป็นเครื่องเตือนใจเรา แล้วก็ไม่ใช่เพียงน้าแถมเท่านั้นที่จะเป็นอย่างนี้เราอาจจะเป็นอย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าถึงสถานการณ์นั้นเราพร้อมไหม ถ้ามีคนเตือนแล้วเราจะตั้งสติได้ไหม เราเคยมีของเก่าอะไรที่จะมาใช้ตอนตายไหม <laughs> วันนี้ถ้าไม่มีรีบทำไว้ก่อน รีบทำไว้ก่อนเพราะว่าได้ใช้ทุกคน ความตายเนี่ยมีมาแน่ๆทุกคน เราอย่าไปคิดว่าความตายเป็นเรื่องอัปมงคลอย่าไปคิดถึง ต้องคิดนะพระพุทธเจ้าให้คิดเลยนะ ให้คิดถึงความตายบ่อยๆให้ทุกวันด้วยให้คิดทุกวันด้วย แล้วคิดเนี่ยนะไม่ใช่คิดแบบกลัวตายไม่ใช่คิดแบบว่ากังวลนะ แต่คิดแล้วให้ไม่ประมาท คิดแบบ พระพุทธเจ้าให้คิดเนี่ยคือเรียกว่ามรณสติ มรณสติก็คือว่าคิดแล้วรู้ว่าชีวิตเนี่ยอีกยังไงยังไงก็ต้องตาย ไหนๆก็ต้องตายแล้วก็ต้องเตรียมตัวเพื่อไปเผชิญหน้ากับความตาย ไม่ใช่ไม่คิดแล้วก็พยายามปัดปัด ไม่นึกถึง ไม่นึกถึงยังไงก็ต้องเจอ แล้วถ้าไม่นึกถึงแล้วต้องเจอไม่ได้เตรียมตัวการเผชิญหน้ากับความตายตอนนั้นจิตไม่ดีแล้วจิตไม่ดีก็จะไปอบาย พระพุทธเจ้าจึงให้ ระลึกถึงความตายบ่อยๆและระลึกถึงเพื่อเตรียมตัวให้เกิดความไม่ประมาท ศีลมีบ้างหรือยัง ทานทำไว้บ้างหรือเปล่า ภาวนามีบ้างไหม สามอย่างนี่นะทานศีลภาวนาเนี่ยถ้ายังไม่มีหรือมีแต่ยังไม่มั่นใจ ให้ทำให้เพิ่มขึ้น ทางแห่งบุญที่จะทำให้เกิดมีความมั่นใจในตัวเองที่จะไปดี ไปแล้วมั่นใจในตัวเองว่าจะไปดีและไม่กลัวไป ชีวิต ของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะมันเป็น เปรียบเหมือนการเดินทางการตายเป็นเพียงแค่การเปลี่ยน เคลื่อนไป ภาษาบาลีเนี่ยจะตรงมากเลยท่านใช้จิตขณะที่ตายท่านใช้คำว่าจุติจิตจุติจิตคือเคลื่อนจิตเคลื่อน จุติปุ๊บ มีปฏิสนธิทันที ในภพใหม่ทันที คนตายไปแล้วจะมาถ้าเป็นเทวดาเนี่ยนะกลับมามองศพตัวเองไม่อยากเข้าแล้ว ไม่อยากมาใช้ร่างเดิมของตัวเองแล้วบางทีมามองแล้ว เราทนอยู่ได้ยังไงกับร่าง หนักๆแบบนี้หนักๆเน่าๆแบบเนี้ย <laughs> ทนอยู่ไม่ได้แล้วก็มีกายที่เป็นทิพย์ที่ละเอียดที่มีสุข นั้นไม่ต้องไปห่วงเขา ให้มองเขาให้เป็นตัวอย่างว่าเราเองก็ต้องเป็นแบบนี้แล้วต้องทำให้ได้ดี อย่างน้อย ให้ได้เท่านี้ <laughs> อย่างน้อยให้ได้เท่านี้แล้วก็ต้อง คิดตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยถ้าใครยังไม่เคยคิดนะ งานศพเนี่ยเป็นงานที่ดีตรงที่ว่าเราจะเห็นความตายแล้วเตือนตัวเอง มันก็พูดได้เฉพาะงานศพนี่แหละ ไปพูดในงานแต่งงานก็คงจะว่าเอานะ <laughs> ก็ต้องเอาเงี้ยงานศพนี่แหละที่เป็นงานที่จะเห็นความจริง งานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่มันเหมือนเป็นงานรื่นเริง งานรื่นเริงงานหลงโลกไป แต่งานเนี่ยเป็นงานเห็นความจริงของโลก โลกนี่มีแค่นี้เกิดมาแก่มีเจ็บมีตายอย่างนี้ เป็นเรื่องธรรมดา เห็นให้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็เกิดความไม่ประมาท การตายของน้าแถมก็จะได้เป็นประโยชน์กับเรา แล้วเราก็จะได้มีบุญด้วย เรียกว่าเกิดมีความไม่ประมาทขึ้นมา บุญของเราเนี่ยที่ได้จากการปรารภความตายของน้าแถมน้าแถมจะได้ดีใจ ไม่ใช่มาร้องไห้เสียดายอะไรอาวรณ์ไม่ใช่อย่างนั้น ต้องมีบุญ และอุทิศบุญไปบุญคือความอิ่มอกอิ่มใจมีความเบิกบานใจ นะไม่ใช่ร้องไห้เสียน้ำตาร้องไห้เสียน้ำตาแล้วก็อุทิศไปนะอุทิศบุญเนี่ยนะมันไม่มีบุญไปอุทิศให้นะมีแต่ความโศกเศร้าอุทิศให้มีแต่ใจที่เป็นทุกข์เป็นร้อนอุทิศให้เขาก็รับรู้แต่ความทุกข์ร้อน ถ้าเขาอยู่ในสวรรค์แล้วนะเขาก็จะรู้สึกว่า ทำไมพวกเราไร้สาระจังประมาณนั้น <laughs> แล้วถ้าเขาอยู่ในอบายนะสมมตินะถ้าเขาพลาดไปตกอบาย เขาต้องการบุญแต่เราอุทิศน้ำตาไปให้ เอาไปทำไมประมาณนี้เขาต้องการบุญบุญคือความอิ่มอกอิ่มใจที่ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เพราะฉะนั้นงานอย่างเงี้ยจึงเรียกว่างานบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล บำเพ็ญเพื่อจะอุทิศให้ เขาต้องการไม่ต้องการเราหน้าที่ของเราทำไว้ก่อน ทำไว้ก่อน ถ้าเขาอยู่ในอบายก็เป็นประโยชน์มากนะ คือเขาเห็นเราทำบุญแล้วเราอุทิศให้เขาเนี่ยเขาดีใจอนุโมทนาเขาจะเปลี่ยนภพเลยไปสู่สุคติไปเป็นเทวดาทันที แต่ถ้าเขาเป็นเทวดาอยู่แล้วเนี่ยเขาก็อนุโมทนา จากเทวดาขั้นต่ำๆก็จะมีศักดาใหญ่ขึ้นสูงขึ้น เทวดาอนุโมทนากับเราได้นะ แล้วก็จะมีอานุภาพมากขึ้นถ้ายศน้อยก็ยศใหญ่ขึ้น มีอำนาจน้อยก็อำนาจมากขึ้นนั้น ทำไว้ก่อนแล้วอุทิศให้มีประโยชน์เสมออย่างน้อยๆเราได้บุญ แล้วก็ทำใจให้เห็นความจริงของชีวิตแล้วก็ไม่ใช่ว่าเศร้าสร้อยให้มีความ อิ่มอกอิ่มใจสบายใจว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้ว งานของเราได้ทำบุญมีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเต็มที่ของเราแล้วทำหน้าที่ของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ทำงานอุทิศไปให้ สม กับที่เราเคยมีชีวิตอยู่ร่วมกันมีความผูกพันกันมาถูกต้องแล้ว อุทิศบุญให้ด้วยความอิ่มอกอิ่มใจนะจึงได้ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนนะที่มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล ในวันนี้นะโดยการปรารภการตายของคุณน้าแถมศิลป์ เอี่ยมรัศมี ไม่ว่าคุณน้าแถมศิลป์ เอี่ยมรัศมี จะ อยู่ณที่ใดนะขอจงมารับรู้ว่าพวกเราผู้เป็นญาติกับท่าน ในที่นี้ทุกๆคน ได้ทำบุญร่วมกันมา มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา มี เครื่องครัว พัดลมมีผ้า ไตรจีวรมี สิ่งต่างๆที่นำมา ให้ทาน แด่สงฆ์ มีการฟังธรรมปฏิบัติธรรม มีการรักษาศีล มีการถึงพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึกบุญทุกๆบุญที่เราได้ทำร่วมกันมา ในวันนี้ก็ตามหรือในอดีตมาก็ตาม ขออุทิศให้ถึงคุณน้าแถมศิลป์ เอี่ยมรัศมี ขอท่านจงอนุโมทนา ถ้าท่านอยู่ในอบายมีทุกข์ เมื่ออนุโมทนาแล้วก็ขอให้พ้นทุกข์ เดี๋ยวนี้เลย ถ้าท่านอยู่ในสุคติแล้วก็ขอให้ท่านได้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้ไปภาวนาพัฒนาจิตใจตัวเองต่อ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อถึงความพ้นทุกข์นะและพวกเราก็จะไม่ประมาท พยายามจะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเพื่อ ให้เส้นทางการพัฒนาจิตใจของเราสู่ความพ้นทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยนะขออนุโมทนาทุกๆคน